เชิญค่ะปิงค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
เป็นยังไงปิงปิง
ครับ
เออนี่
ก็
ถามอะไรปิงปิงได้เปล่าถามเลยไหมขอถามก่อนนะไหม
<coughs> เดี๋ยว ได้ครับ ครับได้ครับ
จุฬารัตน์ <laughs> มีคนถามอีกแล้ว ของปิงปิง
ก็อย่างที่เห็นแหละพี่ <laughs> ว่า
เออ
ถ้าเกิดนักลงทุนที่ รับในเรื่องของการถือระยะยาวได้
รักยาวให้ถือ
นะครับ ใช่ มันก็เป็นอย่างที่เห็นแหละพี่ว่ามันอาจจะถูกกดดันด้วยเรื่องของ earning ที่มันdisappoint บ้าง แต่ว่า
อืม
ด้วยโมเมนตัมที่ ธุรกิจมันไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วธุรกิจมันเป็นธุรกิจที่ยังโตได้เนี่ยมันก็กลับมา
ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามการปรับเพิ่มขึ้นรอบนี้ก็ผมก็ยังไม่ได้คาดหวังว่ามันจะกลับไปที่ที่เราเคยเข้าไปซื้อในเร็วๆนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่า PE ปัจจุบันก็ยังถือว่าแพงอยู่
แพงอืม
แต่ถ้าในแง่ของภาพทางเทคนิคเนี่ย ถ้าใครได้ติดตามผมในช่วงประมาณ2อาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีพูดถึงผ่านรายการทาง Money Channel บ้างว่ามันก็เป็นทรง
ค่ะ
Head and Shoulder bottom นั่นแหละ
จ้ะ
มันก็มีโอกาสกลับมา
อ่ะรักยาวกับปิง
แต่ต้องยอมรับกันนิดนึงนะครับพี่ว่าที่ปรับเพิ่มขึ้นมาผมเชื่อว่ามันมีอยู่3เหตุผล เหตุผลแรกก็คือ
จ้ะ
earning ในช่วงไตรมาส2ไตรมาส3มันเป็น high season
ค่ะ
อย่างที่2ก็เป็นเรื่องของภาพของกลุ่มโรงพยาบาลที่มันค่อนข้าง laggard ก็เลยมีเงินเข้ามา
อืม
อย่างที่3อาจจะเป็นเล่นเรื่องของ ตัวการปรับค่าหัวนะครับ รายจ่ายต่อหัวในแง่ของผู้ป่วยประกันสังคมนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดก็เลยอาจจะเป็นตัวขับเคลื่อนราคา ก็เก็งกำไรได้ ผมคิดว่าก็คงมีโอกาสไป test 2.60 บาทแหละ แต่ว่ามันมีตัวหนึ่งที่อยากจะพูดถึงมากกว่าก็คือตัวบิ๊ก นะครับพี่ บิ๊กผมเข้าใจนะว่าการที่มันปรับลดลงมาในรอบนี้เนี่ยมันมีความเป็นไปได้ว่าผลประกอบการไตรมาส2มันไม่ดีที่มันไม่ดีเนี่ย หลักๆเลยอาจจะมีเรื่องของ inventory loss
ค่ะ
นะครับ inventory loss ก็คือราคากล้องเนี่ย มันมีหลายตัวที่บิ๊กเขาสะสมพวกแบบ เรียกได้ว่าตุนสต็อกไว้เยอะ แต่ในขณะเดียวกันราคามันกลับตกลงมานะครับ ก็คือขายไม่ดีราคาก็ตก ตรงนี้ก็เลยต้องรับภาระ แต่ว่าถ้าเราสังเกตเห็นในงานแฟร์เนี่ยที่จัดที่เซ็นทรัลเวิลด์มันเป็นในช่วงไตรมาส3เราเห็นได้ว่าเขามีการจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมเยอะมาก ก็คือลดราคาลงมาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ก็แปลว่าการระบายสต็อกในราคาต่ำเนี่ยกำลังระบายออก เพราะฉะนั้น ไตรมาส2อาจจะถูก book บันทึกในเรื่องของ stock loss แต่ไตรมาส3อาจจะมีการบันทึกกลับเข้ามา เพราะว่ามันเรียกได้ว่า
ค่ะ
write off ออกไปหมดแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นราคาณปัจจุบันผมยังคิดว่ามันเป็นระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ก็ใครที่มีอยู่ไม่ต้องขายตัดขาดทุนละรอนะครับ เราเชื่อว่ามันจะมาฟื้นขึ้นอีกทีหนึ่งเนี่ยอาจจะประมาณช่วงปลายปลาย Q3 ต้น Q4 ตรงนี้น่าจะได้เห็นการฟื้นตัวของบิ๊กนะครับ ตรงนี้คงไม่ใช่ตำแหน่งตัดขาดทุน
ค่ะ
ส่วนหุ้นที่น่าจะเป็นตัวที่ชดเชยสภาวะ การขาดทุนที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ผมยังตอนนี้นะฮะตอนนี้ผมยังคงไปมองที่ตัวเมกาอยู่ นะครับเพราะยังเชื่อในเรื่องของ earning preview ที่เขาทำออกมา 245 ล้าน ก็น่าจะเป็นตัวที่ทำให้ราคาหุ้นปรับเพิ่มขึ้นได้เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยราคาหุ้นก็
ค่ะ
upside เปิด 18% ก็ยังอยากให้เก็บไว้เพราะว่าวันนี้เราได้เห็นแล้วว่า ตัวเมกาเนี่ยเริ่มมีการวาง bid วาง offer ที่ผิดปกติ volume เริ่มเข้า ฝั่ง offer ก็วางเข้ามาเยอะแต่ bid ก็สู้เติมต่อเนื่องนะครับก็เป็นไปได้ว่าถ้าผ่านระดับ 27.50 บาทขึ้นไปได้ราคาคงมีโอกาสกลับไปเกิน 9 นะครับ
ค่ะ หมดหรือยังฮะ
ครับพี่
หมดยังฮะปิงแนะนำ
ก็หมดแล้วคือ ตอนนี้เนี่ยไอ้ตัวที่มันเคย เป็นปัญหาระหว่างเรา กับ CSG มันดีขึ้นละอันนี้สบายใจละก็ล่าสุดเป็นตัวบิ๊กก็ณปัจจุบันก็ผมก็ยังมองว่าราคาหุ้นณปัจจุบันมันไม่ใช่จะ
ค่ะ
ระดับที่ต้องตัดขาดทุนแล้วเพราะว่า
ค่ะ
PE เนี่ยมันตรงนี้เนี่ย13 เท่ากว่าๆเท่านั้นเอง เรามีการปรับลด EPS อะไรลงมาเรียบร้อยแล้วเหลือ ต่ำกว่า30 เหลือต่ำกว่า30ตังค์ต่อหุ้น
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าคงไม่ต้องไปตัดขาดทุนนะครับก็ถือต่อไปก่อนสำหรับตัวบิ๊กแต่ถ้าเกิดใครอยากจะสลับเพื่อเอากำไรคืนเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
แนะนำเมกา นะครับ
สลับบิ๊กไปเมกาค่ะ
อุ้ยเฮ้ยพี่ไม่ได้บอกขนาดนั้น ผมบอกว่า
ก็ปิงมาพูดอยู่ในคอมันไม่ได้ยินพี่ม่อนเลยแป่ลออกไป
ถ้า ไม ก็คือประเด็นคือว่าถ้าใครอยากจะสลับก็สามารถทำได้แต่ถ้าไม่ขายได้ไหมผมคิดว่าได้เพราะว่ามันเป็นระดับที่ไม่ใช่ระดับควรตัดขาดทุนนะครับถ้าจะตัดขาดทุนมันต้อง
อืม จ้า
ตัดไปตั้งแต่แรกมากกว่านี้ซึ่งผมช้าเองที่ไม่ได้ตัดมันไม่ได้นำให้ตัดตั้งแต่แรกนะครับ
ค่ะค่ะ อืม ได้จ้า
ครับ
หมดแล้วนะ
ครับครับ
โอเคปิงเคลียร์ให้หมดแล้วนะ
ครับครับ
ไม่มีอะไรจะเคลียร์อีกแล้วนะ
ก็ไม่ค่อยมีครับพี่
โอเค <laughs> โอเคอ่ะอย่างอื่นก็ว่ากันนะเพราะตลาดมันยังเป็น sideway เหมือนเดิมนะปิงนะ
ครับพี่ ครับ ครับครับ
ได้ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่
ค่ะก็เป็นรายละเอียดของคุณปิงส่วนคนที่ถามหุ้นฐิติกร ไปดูข้อมูลย้อนหลังได้เมื่อตอนเที่ยงนะจ๊ะนะจ๊ะครบถ้วน ตอนท้ายอ่ะ ได้ดูรายการพี่ม่อนมั้งเป้า ให้ไปดูตอนเที่ยงกันนะคะ จะได้รู้ฐิติกร TK กับคุณธวัชชัยนั่นเองแกอธิบายครบนะ ไปดูนะไปดูมีคนถามอยู่ฐิติกร ค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะในช่วงหน้าติดตามกับคุณนิพนธ์แล้วก็คุณธวัชชัยนะคะพักสักครู่ค่ะ